สวัสดีครับ ผมชื่อบอสนะครับ นายเรืองศักดิ์ ทองพิทักษ์กิจนะครับ ก็ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ คณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนคณิตศาสตร์นะครับ ก็ความคิดเห็นนะครับ หลังจากที่ได้เรียนวิชาบุคคลที่มีความต้องการพิเศษเนี่ย ผมมองว่า เป็นวิชาที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นวิชาที่จำเป็นนะครับ โดยเฉพาะว่าที่คุณครูเนี่ยครับ เพราะว่าเหมือนเป็นธรรมชาตินะครับ เราต้องเจอเด็กที่ อาจจะมีความต้องการพิเศษเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมมองว่ามันช่วยให้คุณครูเนี่ยครับมีมุมมองที่ เข้าใจเด็กมากขึ้นนะครับ แล้วก็ มองในมิติอื่นๆมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยครับ ก่อนที่จะมาเรียนวิชา เนี้ยนะครับ ผม มีมุมมองต่อเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยแคบมากๆนะครับ คือเพราะว่าจาก ประสบการณ์ของผมเองนะครับ ผมเคย มีเพื่อนนะครับที่เป็นบุคคลที่เป็น บุคคล learning disorder นะครับ ทีนี้ครับผมก็เลย ตอนนั้นนะครับ ด้วยความที่ว่าเด็กอยู่ด้วยนะครับ มองว่าเพื่อนของผมคนนี้ไม่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ชอบทำให้คุณครูเนี่ย ไม่พอใจนะครับ แต่หลังจากที่ผมเนี่ย ได้ศึกษานะครับ แล้วก็ได้ เรียนรู้ในวิชานี้นะครับ ก็ทำให้มุมมองของผมเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ แล้วผมมั่นใจว่าผมเนี่ยเข้าใจเด็กมากขึ้นนะครับ กว่าเดิมมากๆนะครับ แล้วก็อย่างบางสถานการณ์นี้ครับ ผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้มีโอกาสได้เรียนนี้ครับ ผมคิดว่าถ้าผมอยู่ในสถานการณ์จริงๆอย่างนี้ครับ เจอเด็กจริงๆอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่า ผมคงจะไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าวิชานี้นะครับ เป็นวิชาที่มีความจำเป็นมากๆนะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้เรียนวิชานี้นะครับ ผม รู้สึกโชคดีมากๆนะครับ เนื่องด้วยจากคณะอาจารย์นะครับ แล้วก็ วิทยากรพิเศษ อาจารย์พิเศษทุกๆท่านนะครับ นำความรู้แล้วก็เนื้อหาเนี่ยเตรียมมาได้ครบถ้วนแล้วก็แน่นหนามากๆนะครับ ข้อสงสัยต่างๆที่ผม สงสัยนะครับ ก็ได้รับการตอบที่ผมมองว่ามันลึกซึ้งมากๆนะครับ ที่ทำให้ มันทำให้โลกของผมเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า แล้วผมต้อง ขอบคุณอาจารย์นะครับ แล้วก็อาจารย์พิเศษทุกๆท่านนะครับ ที่ นำความรู้ดีๆนะครับ แล้วก็นำ เนื้อหาที่ผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยรู้มันมาก่อนนะครับมาให้ผมได้เรียนแล้วก็ศึกษานะครับ ยังไงต้องขอบคุณอาจารย์แล้วก็อาจารย์พิเศษทุกๆท่านเลยนะครับที่มาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตนะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าผมจะต้องนำ เรื่องราวนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของอาจารย์ที่ได้สอนผมเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ กับเด็กในอนาคตของผมแน่นอนนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับคือ สมมุติว่ามีเด็กคนหนึ่งที่อาละวาดอย่างเงี้ยครับหรือว่า อยู่ๆเดินออกไปจากห้องอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าผมไม่ได้มีโอกาสได้เรียนเนี่ยครับผมก็คงจะ ถึงสถานการณ์จริงๆครับผมอาจจะรับมือไม่ถูกนะครับแต่หลังจากที่ได้เรียนนะครับก็ทำให้รู้ว่ามันมี step 1 2 3นะครับก็คือเราอาจจะต้องหาสิ่งเร้านะครับคุยกับเด็กนะครับ บอกเพื่อนๆในห้องให้เข้าใจนะครับแล้วก็ปรึกษาผู้ปกครองนะครับแล้วก็ ดูผลการเรียนหรือว่าดูประวัติย้อนหลังนะครับเพื่อจะทำแผนการสอนส่วนบุคคลนะครับซึ่งความรู้อย่างเงี้ยครับผมมองว่าคือผมมันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่ามันเป็นอย่างเงี้ยครับ คือผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้อันเนี้ยครับ <laughs> ซึ่งตรงนี้ครับผมต้องขอบคุณอาจารย์แล้วก็อาจารย์พิเศษทุกท่านนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ